พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีคนเฮ็ดงานท่ามกลางสายฝน บ่บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ เฮ็ดหยังเฮ้ย
ปลูกอ้อยปลูกอ้อย
<laughs>
สุพรรณห้าศูนย์ได้เลิกแล้ว
พันหยังเกาะ
สุพรรณห้าศูนย์
สุพรรณฮะฮะห้าศูนย์
สุพรรณห้าศูนย์
ปลูกจากต้นนี่
สอง
ตั้งใจว่าสิปลูกตั้งแต่มื้อใดอ่ะ
ไกล
ปีกายนี่ เบิ่งวิธีการปลูกเบิ่งวิธีการปลูก ขุดหลุมเลิกแท้บ่นี่
ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซน
ปลูกลงไปมั่วๆไป
ใช้เวลาในการปลูกกี่วัน
สามนาที แต่รอมาแล้วหนึ่งปี
อ้อยนี่ถ่ามาปีกว่าเพื่อสิได้ปลูก
มันเสีย
ถ่าหยัง
มันเสียเวลาเนี่ย
มันมันเสียเวลานำหยังกว่าสิปลูกได้นี่
เสียเวลาตรงที่จะปลูก ถ้าปลูกเลยก็ไม่เสียเวลา ปลูกคราวเดียว ปลูกปลูกเอามือฝนตก งามๆเด้อ
อันปลูกแล้วนี่กะว่าสิได้หดอยู่บ่นี่
บอ
สิเห็น
ธรรมชาติเลี้ยงไปเลย เดี๋ยวเราก็ปล่อยหญ้าขึ้นไปเลย ให้ธรรมชาติเลี้ยงเราไม่ค่อยมีเวลา
เวลาไปใส่หมด
ตกปลากับนอนครับ มีสองอย่าง ชีวิตบ่ตกปลากับนอน งามงามนอขึ้นแล้วเห็นบ่นี่ยังถ้าได้ปลูกก็ออกนอเห็นบ่
ไม่ใส่
ต้นผู้งามปลูก ต้นผู้งามปลูกไปงามงาม
เออ มีหน่อ เกือบแม่นตาย
ปล่อยลำเดียว สุพรรณห้าศูนย์ซื้อมาหนึ่งร้อยบาท ขยายพันธุ์ได้ สิบสอง แต่จะรอดเท่าไรก็ยังบ่หูเลย แต่จะความสามารถ โอเค
โอเค
ตรงนี้แหละ บ๊ายบาย
<laughs> เดี๋ยวอีกหลุมหนึงอีกหลุมหนึง
หลุมหนุนบ่งามดิ